สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กบจะพามา กินน้ำทับทิมกันนะคะ <coughs> นอกจากความสวยของสีแดงของน้ำทับทิมมาจากเมล็ดทับทิมแล้ว ในทับทิมก็มีสารไฟโตเคมีคอลมากกว่า100ชนิด แล้วก็อัดแน่นไปด้วยประโยชน์ 14 ข้อที่เราควรดื่มทับทิมคือ 1. ช่วยลดความเสี่ยงของมะเร็งบางชนิด ทับทิมประกอบไปด้วยโพลีฟีนอลและสารประกอบชนิดอื่น ๆ ที่ลดความเสี่ยงของมะเร็งบางชนิด เช่นเต้านม ปอด มะเร็ง ต่อมลูกหมาก ซึ่งมีกรดพีคิดิกในน้ำทับทิมช่วยลดการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องของโรคหัวใจ กรด โพนีซีนในทับทิมมีคุณสมบัติที่ช่วย การลดระดับคอเลสเตอรอลนะคะ ให้ลงได้ ปรากฏว่าคนที่กินน้ำเนี่ย ไป1เดือน ปรากฏว่าระดับกลีเซอรีนแล้วก็คอเลสเตอรอลลดลงและช่วยเรื่องความจำนะคะ การดื่มน้ำทับทิมก็มีส่วนช่วยในเพราะว่ามันมี โพลีดีซึ่งมีผลต่อการระบบประสาท จะทำให้เราความจำดีขึ้น แล้วก็ข้อ 4 ก็มีคุณสมบัติบำรุงยาทางเพศ ทับทิมก็คือสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ในทางวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ว่า มันสามารถบำรุงสมรรถทางเพศได้เท่ากับไวอาก้าเลยทีเดียว ซึ่งศึกษามาจากมหาลัยกรีนนะคะ ในเมืองเอดินเบิร์กประเทศสกอตแลนด์ ได้ผู้หญิงและผู้ชายถ้าดื่มทับทิมเป็นระยะเวลา 2 สัปดาห์ ผลก็คือระดับฮอร์โมนทั้งเพศหญิงและเพศชายจะสูงขึ้นนะคะ รีบไปซื้อมาทานนะคะ มีอนุมูลอิสระการดื่มทับทิมนั้นส่งผลให้การชะลอความแก่ในผู้หญิงได้ดีมากเลย ลดการอักเสบในน้ำทับทิมมีสารอนุมูลอิสระในระดับสูงทำให้ลดการอักเสบของลำไส้แล้วก็พวกอาการเบาหวานได้ บรรเทาอาการก่อนและ หลังหมดวัยประจำเดือนผู้หญิงควรจะดื่มน้ำทับทิมทุกวันนะคะ เพราะจะทำให้เรา หายจากโรคซึมเศร้าจากวัยหมดประจำเดือนได้ แล้วก็ลดการอักเสบแล้วก็ความเจ็บป่วยของโรคไขข้ออักเสบนะคะ ตัวนี้จะมีแร่ธาตุแล้วก็ สารอนุมูลอิสระเนี่ยช่วยปิด ยังช่วยปิดกั้นการผลิตเอนไซม์ที่ทำลายกระดูกอ่อน แล้วก็บรรเทาอาการของ ข้อหัวเข่าเสื่อม แล้วก็ต้านแบคทีเรีย ช่วยคนโรคโลหิตจางนะคะ แล้วก็บำรุงการย่อยอาหารนะคะ ช่วยลดการเสี่ยงของกระดูกพรุน แล้วก็บำรุงสุขภาพทารกในครรภ์นะคะ เมื่อเรารู้ประโยชน์ของทับทิมแล้ว อย่าลืมไปรับซื้อหารับประทานกันนะคะ เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์มากมายมหาศาลเลยนะคะ ขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่รับชม ช่อง Madamkob ชาแนลนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ